หล่อเท่และมั่นใจ
ส่วนกูไม่เลยว่ะเพื่อน
เอ๊ะสาวๆเดินมา
ลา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 สวย
เออ
พี่เท่ไปละน้อง
ผมดอก
หล่อเท
เองก็หน้าตาบ้านๆไปเอาความมั่นใจมาจากไหนวะ
่ มันจะไปยากอะไรวะ ประตูสู่ความมั่นใจ
เฮ้ยงั้นกูต้องไปหาความมั่นใจตรงนั้น
เปียวความมั่นใจกลับมานะเพื่อน
เฮ้ยความมั่นใจความมั่นใจเฮีย เฮ้ยไหนวะความมั่นใจไหนวะมึงหลอกก
อยู่นั่นไง
ู เอ๊ะนี่มันธรรศสหคลินิคนี่นาคลินิกปลูกผมชั้นนำของประเทศไทย
ปลูกผม ดี เอช ไอ Micrograft ด้วยนวัตกรรมใหม่ล่าสุด Painless Anesthesia ให้ยาชาไม่ใช้เข็มตัดปัญหากลัวเข็มกลัวเจ็บด้วยเทคนิคชั้นสูง
ไม่กี่เดือนผ่านไปความมั่นใจก็เริ่มกลับมา
สาวๆ ไหนผู้ชาย
ผู้ชาย ผู้ชายผมดก
ผู้ชายผมหนา รับประกันผลงานกราฟแน่นละเอียดแน่นอน